สาภิกษุณีบ่คุงพระสงฆ์เจ้าแรนหนีหงสิทำปงปีสิ่งเสกระหัดจัดเป็นพุทธผู้สงใจเอาเงินเบี้ยเสียกลับไปไรรันแต่ที่ท่านเมนบอกเพื่อเวมาเป็นหมู่ขาไปหาขาผู้ผีเสียข้อไปปากของนี่บูซาสุเก่าเงินเดินรับหาลาคนหมดเป็นเวียนใดพอสัมพันปีไปเหลือแต่มีสองเท่าอันสองเฮานั้นเดินหัวพร้อม พอเด่นนอรวานดอเรือแม่ตัดสันแต่เขามีในเจ้าบ่อซา4,000 ปีไปนากาใส่มีแต่ป่ามาผาดป่าเข็นหัวมีความผู้เฮาเต่าตองขึ้นน้อยมีพาลึงมาหอยย้อยอื่นแต่มอมซอบมือว่าเสียมบ่เตรียมไว้จะมูเฮา5,000 ปีกที่เว้าในศาสนาพุทธสุดพันพอดีบุตรสุมเสพมังว่างก็ตีแต่ทิมปินตำเล่ไล่ปลาองค์ศาสดาเป็นกำหนดตอนนั้นจะไพ่สอยบ่มีขอตัวเด้อปลาโคดุมแต่กี่คนบ่ซื้อปันไหนสมัยออดอกปัวไปสิงไทยกับเพื่อนพ่อภาษีดีไปยังมาท่านวิสุนนี่ละบุญไขกาพระองค์สาไปขอตาพ่อแล้วปะลักเอาลูกว่าดวงดอกไม้ปลาโคเราบานรุ่นหุ่นนอกของภาษีที่ท่านใบเลี้ยวของตัวใดไปว่างท่านบอลหลอนนอกของมู่เพื่อนไปไว้เหตุมุนลักกันมาแต่พุ่นปางก่อนคนเฮาจักไปเอาไปลักไปยองงี้ตีปนสัมปะคนเป็นโจรสัมปะคนเฮาสอย่อแย่ทุกเศร้าคำเบาบ่มีสิ้นทำเป็นศิลับศิลีบาเดียวนี้ว่าต่อมาผู้เตปูโลกหนามองมือปาสีอ่านจักสีนั่นปะไดจักสีลงมาเยี่ยมสัวปลาโคดมเสียมคนเฮาตายหอยเส้นจังสีนนอเจ้าน้องเงา ยม นอภาษีนอองอวานอภาษี เด้อคนฟัง โอ้ยเอ้ย นอ เอ้ย ละนาม นี่แหละพอเอ้ยเพื่อนมาตกมา2,500เทวดาองค์ไหมจังมาองค์เก่านั้นเป็นไปรีบาอยู่ใส บางคนมาตกมา2,500เทวดาองค์ไหมจังมาองค์เก่านั้นเมียลอยไปอยู่กำไผ่ว่าท่านเข้าใจคือมันเป็นจังสี่ปะในเรื่องเดิม ฟังบางผมสิเริ่มเรื่อยปลาโคดุมพระบรมเขาห้องว่างศาสนาไว้เพียง2,500ศิละไปไล่ลงปวกสาวกทั้งปวงเฟดาเทวดาอยู่สันป่าขอใบบ่ไปอีก1,000ได้เป็นท่านพญาอินอามาเลยเข้าขอต่อพระองค์เข้านั้นเลยไปสองประมวลดุลบะมีหนึ่งว่าจากตัวลูกพระซาต่อปี500ปะในเรื่องจริง เขาไม่ติดจริงอยู่มีขันอุตยายคำเดียวว่าสมีไพ่ให้กายจะ2,500โลกาใบใบมนุษย์ใต้ขันนั่นว่าใจหอนสู่คนไพ่เทนึงโบต้นพื้นว่าสิเห็นแสงแสงในเฮาเห็นแล้วแต่พ่อ2 2510เตียสีอีสองตุ่มตุ่มก็ขึ้นมานั่นสิเห็นแสงในหุงแล้วสามีปองปูนมาลอยตาผ้าดาวแตกมาเป็นสาวหอยแปะพันแสงแดงปะปะกับไฟใหญ่ตูให้พระองค์ท่านนายว่าสิเป็นไพ่ดวงใหญ่มันสิเกิดลงไปจากเมืองมันจากหมู่บ้านสีได้บ้านจากผู้ที่มีศีลอันที่สองเป็นเสียงสารโลกาปืนหนังจะขึ้นกินมือโลกาไหวบ้านมนุษย์ใต้ข้างนั้นมาใจหอนสู่คนอันที่สามเมืองต้นปืนว่าสิเห็นตัวจากเมื่อใดวันไหนกับว่ามีเห็นหู สัมพันยุทธนายไว้ศีลจริงคือว่าศาสนาสีคอนปะหุ้มทอนก็ใส่กันบัดเดนอมโอ้ย น้อยน้อม โอ้ยฟอนสะเอ้ยกระตึกเนาะอีพีเนาะ เฮ้ยแม่ไอ้หมวยเจ้าก็สิประทุกประโศกน้ำมูดังเนาะ สอนก็ยิ้มอยู่ยามยามอยู่ นี่รับเพราะฉะนั้นจะมามันถือกับมาแล้วพุทธทำร้ายไทยไป บ้านอึดเมืองอยากบ้านจังจอเมืองแก่แก่เพราะฉะนั้นหันหน้าสร้างคุณงามความดีเด้อแม่เด้ออ้าวเจิดหมอแค้นเจิดโยน อันล่ำซื่อๆกับไข่แน่น้อยอย่างไห้ฟ้อนน้ำยืนเนาะ มันก็เมื่อยแล้วอันนี้เขาเรียกว่าฟ้อนได้แม่เด้อ อันนี้ฟ้อนอันนี้ย้อนซื่อๆเนี่ย ว่าแม่นเด้าได้ย้อน อันนี้ฟ้อนซื่อๆมันคือเบารถมาแม่ขันบ่ย้อน อันนี้เขาเรียกว่าฟ้อนซื่อๆอันนี้ทาเลข8เด้อแม่เด้อ โยกขาก็จะสี่เลขสี่งวดสี่มา4884เอาไว้จักน้อยในหามันออก อย่าเอาหลาย ฟ้อนไปฟ้อนมาย่ำมวนย่ำซืนคือจังอันผู้สาวอยู่หนาห้านนี่ละ ย่ำมวนย่ำซืนพอคิดเห็นความทุกข์ความยากดอกคนเฮา พอเห็นแล้วท่าเขามาเหมือน ฟ้อนไปฟ้อนมาย่ำพนมวนเอ้าเอ้าเอ้า ฟ้อนไปฟ้อนมาคิดให้เขามาแรงบ่มีมืออ่อนลงอ่อนลง หมู่ก็แล้วว่ามึงฟ้อนดีๆได้ไปหยังหมอเอ้ยมึงฟ้อนคือบางหันได้ไปคือหาวคือซืนคือบางหันได้ไปหยังมันสีหาวจังไดหมอเอ้ยเขาเสียมาแรงบ่มีดีเดียวนี่จากลูกเขาสิได้แกงโอ้ยเขาดับมาเป่าเฮี้ยนกูก็ได้ตีหมอเอ้า นั่นถ้าเขามาเหมือนมันสิไปยากอีหยัง เพราะฉะนั้นแต่ว่าการล่ำต้องมีฟ้อนย้อนต้องมีทรงละวงต้องเป็นซื้อเวลาแสดงคนดูสีล่าการฟ้อนเฮ็ดให้งามน้ำไม่เพาะไฟลอกกับหูดูกับก่อนฟ้อนของคนมีดีหลายอย่าง บัดนี้กสิได้เอ้ยไปในกสิดุนในจะน้อยบัดนี้เราเป็นเท้าเนี่ยเกาะนางเมลี นางเมลีนี่เป็นลูกยักษ์เท้ารถเสียนเป็นลูกนาง12บัดนี้เท้ารถเสียนนี่ขามน้ำว่าได้อกแตกตายบ่ละ นางเมลีเป็นน้ำยักษ์แต่มาหอบ่ได้ ไปน้าเท้ารถเสียนขี่มามานี่กราบขามน้ำไปย่อยๆพ้นนี่หอบ่ได้ยักษ์จังไหนมาโง่แท้ ยักษ์ขามน้ำบ่ได้อกแตกตายว่าอธิษฐานไปว่าสาธุเด้อหากสัตว์นามีจริง ให้นางให้เท่ารถเสียนนี่น้ำนางจะเถื่อเนี่ยเลยกลับเกิดเป็นสัตว์ใหม่กลับเป็นสัตว์ใหม่เป็นหยังมาเป็นเท้าสีทน นางเมลี่นี่เป็นนางมโนล่าเลยกลับหนีจากบ่ได้กลับกันพอ บัดนี้เท้าสีทนไม่มีกรรมมีเวรตั้งแต่สัตว์ก่อนเลยไปรบสงครามบัดนี้ นางมโนล่าเลยบินหนีจากก็มาเห็นแต่มองอ่องทองอยู่ นี่คือมองน้อยแต่จักบ่ เหี่ยวไว้ไม่ได้นั่ง <laughs> ท้าวสีทนกับเมียมาเมียรักหนีซะแล้วบัดนี้โศกสันลำพันธ์สีน้ำหมอเมียแต่ตัวฟังในท่านเรื่องนี้เชื่อมกันนะพอนะฟังบ่ ฟังเนาะฟัง บัดนี้ท้าวสีทนเครียดว่าเมียรักหนีหลายแล้วบัดนี้โศกสันลำพันธ์ มาเด้อ แม่นเจ้าเขียดอีใหญ่อาย แม่นเจ้าสั่งอีอายสั่งมาไก่ดอกในพี่สั่งมานี่จากอายทำไมอายจิตตำมโนเอ้ย ที่บอนใดบาดสั่งอายบอนใดตีบางหัวพี่หยองแต่กะย่องแม่เจ้ากะยังเลี้ยงนั่นดีน้องตีบอนใดบาดสั่งอายบอนใดตีบาของอายสั่นมันบ่ตึงหูคันน้อแม่เจ้าสีดำโอ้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 ย โอ้ยปันปัวฉลาดเด้อปันนี่ มาเด้อเอ้ยเก้าสีนี้สิบสีนี้ให้เจ้าขึ้นมาพี่เนาะบ่ายหวีจักเตือนเด้อ ไปก่อนว่าท่านได้ไกลกัน มาเด้อตีบ่ได้ว่าสักไอบ่ได้ ตีว่าไอไปเร็วสู่สงครามมาได้อยู่หลายปีเจ้าเลยบ่ได้กินน้ำแป๊บซีได้หนีจอย บ่ลำคอยเลยหนีจอย บ่ลำคอย มาเด่น เด้อโอ้ย น้อยน้อง บ่ท่านได้นำซอยเวลามันมาอะไรบ่อยากไกลพี่น้องเวลาอันปัจจุบันมา จันเพ็ญเอ้ย จักมานี่เจ้าก็ไปบ้านเจ้าข่อยก็ไปบ้านข่อยผู้ฟังก็คือกันในพอเด้อขั้นเจ้ากลับเมื่อบ้านเมื่ออดเทือนอดสั้นตัวตั้งมานซอยเนตัวว่าตั้งใดไหลเมียตัวมาลำสังวานกับมาลำจันเพ็ญเขาลำดีแท้แกหายไปจ้างว่าหารุ่นขั้นผู้ใดตัวดีสีแบ่งปันมาเงินลอยตัวว่าตัวของข่อยว่าลำดีฟังง่าย มาแต่นุ่นคุณได้ต้องได้เงินผู้ละลอยอีแพงน้อย สี่แบ่งปันบักฟ้าน้อย สี่แบ่งปัน เด้อแพงพัน โอ้ยโอ้ยน้อโอ้ย ลำน้ำเด้อ สีทนเลยว่าท่านในนั่นทำพลอย มันอยากฟังดีจ้างมาใหม่เด้อพอเด้อบ่หลายดอกทรงคารถจัก80,000กับพ่อดอก <laughs> มันหลายคน เอาเลยดึกเดี๋ยวจะมาพ่อปักนี่ดึกเดี๋ยวจะมาพ่อปักนี่ฟังเสียงยังฟังเสียงคืนคืนของต้องตื่นมึนตาพุ่นเดินน้องเอ้ยแก้วเอ้ยคำเอ้ยที่นั่นเด้อแต่พานั่งลัดป่าพุ่งลงคอยถึงหน้าหน่อยถอยร้อยกังทงจุดจูจังเสาหันเป่าแข้งแสงแนบตะวันเวยลงแรงไพ่แค่นรอบึงมันขันธาตัวกระทะขันตรงนี้น้องในป่าในป่าซบมือป่าในละเป็นป่าไม่ไพ่กวงอาเป็นกองเดินนั่นนั่นละตะบรุนนุ่นนี่นานั่นอันนารุนนุ่นนี่นา ทั้งตาละพอซักคิงนิ่งคิงนิ่งสาวยิ่งคิงกับมาต่ำต่อลมผู้ว่าคมเพิ่นมาสี่ห้องบอกใครห้องปิ่งยังจะมาห้องว่าอินก่อทองกูห้องบ่ได้นั่นตันนารุ่นนุ่นนี่นานั่นพันนาตวนนาปราตวนนางเฮ้ยพระเรไปลาเลยเป็นอาจจะมีมาวัดใหม่เฮ้ยเป็นอาจจะมีมาวัดไปหาสะไทยพินอาจจะฟังเหลือบนดีกสีนานนมันใบสั้นนอตะวัน